สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาด ขายส่งนะครับพวกผักผลไม้นะครับที่ศาลาลำดวน จังหวัดสระแก้วนะครับตลาดด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับกับตลาดศาลาลำดวนนะครับเป็น ผักเยอะแยะเลยนะครับไปไปชมด้วยกันนะครับ มาถึงช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในเพื่อดูของแต่ละอย่างนะครับ นี่เริ่มตั้งแต่มะละกอขายส่งเป็นแพ็ค นะครับแพ็คละเท่าไหร่นะสิบโลนะครับราคาแปดสิบบาทนะครับมีราคาบอกทุกอย่างนะครับกะหล่ำปลี ฝรั่งนะครับมีหมดเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นปลาร้าปิ๊บนะครับ
ถ่ายได้เนี่ยถ่าย
ปิ๊บละหกร้อยอันนี้เป็นปลาร้าสระแก้วใช่ไหมครับ โอ้
ยี่สิบโลหกร้อย
ยี่สิบโลหกร้อยนะครับปลาร้าสระแก้วเลยขายส่งในตลาดศาลาลำดวนด้านหน้าเลยนะครับนี่ โอ้ครับ ตรงนี้ก็ใช่เหรอครับ โอ้ขออนุญาตบันทึกวิดีโอหน่อยนะครับ
ขายแบบเป็นโลด้วยก็มีใช่ไหมคะ เขาขายขายโลเท่าไหร่บ้าง
นี่นี่ โอ้มีหลายราคา
โอ้เป็นคนใจหายเลยอ่ะ
อืม นี่เด็ดเลยนะครับนี่ร้านขายส่งปลาร้า โอ้มีหลายราคามีหลายปลาหลายชนิดนะครับ
ปลากระดิ่งอะประมาณ
กระดิ่งโลสาม
ตัดหัว
อืม
ปลาสร้อยเหรอปลาสร้อยโลละสาม
นี่ครับปลาสร้อย
อ๋อ
โลสามห้า
กระดิ่งนี่ก็คือตัดหัวไหมคะ
ตัดค่ะ
อ๋อ มันมาซื้อแบบนี้ได้เลย
โอ้ซื้อเลยเพื่อน
ซื้อไปเลยก็ได้นะ
ครับอืมซื้อไปฝากญาติญาตินะครับ
ไปฝาก
โอ้ปลาร้า นี่ครับชื่อดังนะครับ คือเป็นสูตรนะสูตรสระแก้วแต่ว่าชื่อดังก็ไม่ได้คนละแบบนะกับอีสานนะครับแต่ก็กลิ่นก็อีกในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ โอ้ นะครับ นี่ตัวปลาร้าปลาขาว
นี่คือ
อันนี้ปลารวมเหรอครับแม่ค้าครับ
จ้า
โอ้นี่
อืมกระดิ่งสอง้
โอ ปลาร้าสระแก้วนะครับ
อ๋อก็จะมีแต่กระดิ่งจะได้คือ
เออ เอามาถึงถิ่นเลยนะครับ อยู่ข้างหน้าศาลาลำดวนตลาดศาลาลำดวนเลยนะครับ
เขายกปี๊บก็ได้
อืม นี่คือปิ๊บละหกร้อยยี่สิบกิโล นะครับซื้อไปขายต่อ ด้านในก็เป็นตลาดผลไม้เอ่อผักนะครับด้านในก็เป็นตลาดผักนะครับ นี่ หอมกระเทียมราคาส่ง ที่นี่นะครับ
อ๋อมาลงนี่ ไม่ได้กินข้าวเลย
ปลาส้มก็มีนะครับ ควันปลาลมควันนะครับ ปลาลมควันก็มีนะครับนี่ครับ หากใครผ่านมาเส้นทางสามสิบสามก็แวะได้นะครับตลาดศาลาลำดวนอยู่ด้านหน้าเลยร้านปลาร้าร้านนี้
ตลาดผักค่ะตลาดผัก
<laughs> อืม
ตลาดผักศาลาลำดวน
ตลาดตลาดศาลาลำดวน
ตลาดผักค่ะ
อ๋อตลาดผักเขาเรียกตลาดผักนะครับอ๋อครับ ศาลาลำดวนนะครับใครผ่านเส้นสามสิบสามมาจากปราจีน
ค่ะ
ก็ก็ผ่านตรงนี้ก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับจะเข้าสระแก้วนะครับ มาแวะได้นี่คือขายส่งนะครับราคาส่ง ราคาส่งใช่ไหมครับแม่ค้าหรือว่า
ค่ะ
ก็ราคาส่ง ราคาส่งซื้อไปขายต่อได้นะครับเนี่ย
ได้ค่ะได้
แหล่งรวมเลย มีทุกปลานะครับเราแล้วแต่เราชอบก็จะเอาแบบไหนเลือกเอานะครับคอปลาร้านะครับ รู้จักปลาร้าสระแก้วเคยกินก็น่าจะทราบ ทราบกันดีเรื่องของรสชาติเนาะ แม่ค้า กำลังตักให้นะครับ ดูอีกรอบนะครับ ปลาร้า เขาเรียกตลาดผักศาลาลำดวนนะ
ตลาดผักใช่ตลาดผักศาลา
แม่ค้าบอก ตลาดผักศาลาลำดวน นี่คือมาจาก ปราจีนบุรีนะครับฝั่งนี้นะครับถนนสามสามนะครับ อันนี้ไปสระแก้วนะครับตลาดก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตลาดผัก บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ มีผักผลไม้เยอะแยะเลยนะครับนี่ ช่วงสายๆที่เรามาเดินกันนะครับเอ้ยช่วงบ่ายนะครับ มีสับปะรด มีฟักทอง
นี่เขาขายเป็นโล
ฝั่งนู้นก็มีมะเขือหอมนะครับโอ้นี่นะครับแตงหกสิบบาทนะครับถุงใหญ่สิบโลนะครับมะละกอก็ถูกนะครับนี่ตลาดที่นี่นะครับ นี่ ฟักถุงสิบโลร้อยหนึ่งนะครับ อะไรโอ้นั่นนั่นแบบแบบแบบแม่ค้ากำลัง
เอาอัน
ยกของไป
ไม่ใส่แบบใส่ตรงนี้เลย
ซื้อของไปส่งของหรือว่าขายของนะ โอ้ซื้อไปขายซื้อไปขาย โอ้นะครับ
เอาแบบนี้ไปขาย
เออเอาเอาตรงนี้ไปขายกันนะครับนี่ครับโอ้แม่ค้า บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ เออนี่ขนส่งกันซื้อแล้วก็ส่งต่อ นี่นะครับลงมาใหม่ๆสดๆเลยนะครับนี่เอาไปส่งลูกค้านะครับ กำลังยก มาใหม่ มะละนะครับ ครับ ครับนี่ก็มาส่งนะครับพ่อค้ามาส่ง ตลาดนะครับ ส่งลูกค้าที่จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ แต่ละร้านก็คึกคักนะครับส่งกันไปส่งกันมานะครับ คึกคักคึกคัก มีบรรยากาศช่วง บ่ายๆนะครับ ซาเล้งเยอะมากเลย
ได้หมดเลย
นี่ครับขนของ
เดินทางเลย
มาขึ้นของแล้วครับ
เขาก็จะรู้เออว่าทะเบียนรถขึ้นทะเบียนคันไหน
อืม ตลาดตรงนี้มันเปิดกี่โมงครับ
ก็ตอนเช้ากับตอนเย็นเป็นสอง
เปิดสองครั้ง
ใช่
เปิดเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเช้านี้
ก็ปกติก็เขามาเปิดห้าโมง
ตีห้า
ตีห้า
ตอนเย็น
ตอนเย็นก็ตีสองตีสามก็เปิด
อ๋อตั้งแต่ตีสองจนจนถึงทั้งวันเลย
ใช่ครับขายเต็มวันเลยครับ
ก็ก็ตั้งแต่ตีตีสองตลอดวันเลย
ก็ ไปถึงประมาณทุ่มหนึ่งอะไร
ทุ่มหนึ่งอ๋อครับขอบคุณครับ นะครับบรรยากาศค้าขาย ศาลาลำดวนประมาณ ตั้งแต่ตีสองถึงทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จากทุ่มหนึ่งก็พักแล้วก็เริ่มใหม่ตอนตีสองนะครับเมื่อกี้ถาม พ่อค้าดูนะครับ เหงื่อแตกโอ้ครับผม นี่นะครับ โทษนะครับของของมาจากที่ไหนครับพ่อค้าครับ
คนจากบ้านเรานี่เลย
จากท่าเอ่อสระแก้วนี่เองโอ้เป็นของเฉพาะถิ่นเลย
ครับ
ของท้องถิ่นเลยนะครับนี่โอ้ ตลาดเปิดประมาณกี่โมงครับ
นี่ก็ประมาณเที่ยงผมเข้ามาคันแรกก็เที่ยงแล้วก็ทยอยตามกันมา
โอ้ ตามกันมาช่วงบ่ายจะเป็นช่วงใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตอนดึกมีไหมครับ
ดึกไม่มีมีแต่ตอนเช้าตีสี่ตีห้า
ตีสี่ตีห้าแล้วก็มาช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอีกเป็นรอบหรือว่าทั้งวัน
ร้านตามนี้เขาก็เปิดทั้งวันแต่จะไม่ค่อยมีคนมาซื้อ
โอ้
เขาจะมาเขามาซื้อรอบเนี้ยกันเยอะ
ครับผมอ๋อนี่ก็เป็นเป็นของเอ่อของเกษตรเรานะครับเกษตรที่สระแก้วเลยนะครับโอ้แต่มีแต่เฉพาะในท้องถิ่นเรานี่แหละที่วิ่งซื้อขายกัน
ครับ
แต่แต่เขาไปส่งกรุงเทพกรุงอะไรไหมจากตรงนี้ไป หรือ
มีมีบ้านนี้เขาส่งกรุงเทพ
อ๋อ จะเป็นรายใหญ่ก็ส่งตลาดสี่มุมเมืองอะไรก็ว่าไปครับพ่อค้าก็เพิ่งมานั่งขาย แล้วก็หมดแล้วก็กลับไปมาใหม่วันหลังครับผมขอบคุณครับพี่ครับครับ ถั่วฝักยาวนะครับ
ป้าพรน่ะนะ ป้าพรมีอะไรบ้าง
นี่นี้เลย
โอ้ก็ต้องกินดอกนับกระโดดตรงนี้
แล้วก็มีเม็ดเม็ดน่ะ เม็ดเม็ดม่วงสอง แล้วก็เม็ดขาวอ่ะน่ะ
นี่ครับร้านขายส่งนะครับ ผัก
มีหลายอย่าง มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะครับ
ซื้อไปนะไปเปิดร้านขายผัก
อืมใช่เพราะว่าเขาซื้อกันแบบนี้
ซื้อไปเปิดร้านขายผักได้นะครับเนี่ย ซุ้มไข่ซุ้มมันแล้วก็เป็นล็อกนะครับหากใครสนใจเจ้าไหนต้องการผักอะไรก็ ซื้อได้เลือกซื้อได้นะครับเป็นของที่มาจากในตัวสระแก้วเองนะครับในจังหวัดสระแก้วเองหมุนเวียนมาขายที่ ตลาดค้าส่งที่นะครับส่งผักสดนะครับปลูกเองในย่านนี้นะครับที่ศาลาลำดวนจังหวัดสระแก้วที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ